สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวใหม่นะคะข้าวใหม่กระสอบข้าวใหม่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ป้าสาเอาไปสีมานะคะสีสองกระสอบเนาะก็จะ เอาไปให้ย่ากระสอบหนึ่งนะคะ เอาไปให้ย่าพานะคะจะได้กินข้าวใหม่นะคะ นี่นะคะ โอ้ก็ ก็เป็นเม็ดดีอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะคะเนาะเพราะว่า ข้าวใหม่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอาไปให้ย่านะคะ ดูเม็ดข้าวก่อนนะคะอืมข้าวใหม่นะคะอันนี้คือข้าวใหม่เนาะ หอมห่วยๆนะคะหอมนะคะนี่ จะเอาไปให้ย่านะคะแบ่งให้ย่าคนละกระสอบนะคะชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเสือมัดใส่ท้ายรถให้พูดนะลุงเสือก็ได้พักนะ
ซิมบ่ ซิมบ่ให้กินบ่ให้ซิม
หอม <laughs> ซิม หอมห่วยๆ <laughs> ลุงเสือบอกว่าให้ชิมนะคะไม่ให้กิน <laughs> เพราะว่าถ้ากินมันจะหมดเยอะนะคะต้องชิม <laughs> ข้าวใหม่นะคะก็ เอาไปให้ย่านะคนละกระสอบเนาะป้าสาก็เอาไว้กระสอบหนึ่ง เอาให้ย่ากระสอบหนึ่งนะคะเพราะว่าข้าวใหม่เราสีทีละเยอะไม่ได้ไว้นานไม่ได้นะมันจะขึ้นรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ นี่ค่ะลุงเสือก็มัดใส่ท้ายรถให้ป้าสานะคะ ป้าสาจะเอาลงไปนะคะ ลุงเสือก็จะออกไปหน้านะคะไปใส่ตุ้ม หากับข้าวนะคะหากินนะคะ อ้าวมันอย่างนอกบาทเนี่ยเนาะ
ไปปิดให้แน่โทรทัศน์ปิดบ่เปลี่ยนเลย
คือสนันวันไหวแท้
เห็นบ่
โอ้ยปิดโทรทัศน์บ่เป็นบาทเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ เอาข้าวไปให้ย่าก่อนนะคะเอากุญแจรถ ภาษาถอดกุญแจรถไว้ใส่โน่ หากุญแจรถก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง เราไปกันเลยนะคะ ย่าก็อยู่บ้านอยู่นะช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อันนี้จะเป็นสถานีอนามัยนะคะ อนามัยแล้วก็ต่อไปก็เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็อยู่หน้าบ้านย่านะคะ อ่าถึงแล้วถึงแล้วย่าอยู่หรือเปล่าเนาะ บ้านปิดนะคะ บ้านปิดน่ากลัวไม่มีคนอยู่นะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ เงียบนะคะ ป้าสาก็จะเอาไปวางไว้นะคะ อันนี้จะเป็นผักเนาะ กระสอบข้าวนะคะ เป็นข้าวใหม่นะคะ เอาลงมาให้ย่าเนาะ ย่าน่ากลัวจะไปเอาผือ โอ้หนักอยู่ดิ โอ้ก็เห็นอยู่ อุปกรณ์ทำติ๊บเห็นอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ย่าไปไหนนี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ตะกร้าก็อยู่นะคะ ก็ป้าสาก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ไม่รู้ย่าไปไหนนะคะเนาะ ค่ะก็เป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่เอามาให้ย่า ไปทางใดเบิดคือมิดอิมซิม อยู่ข้างหลังบ่ ไม่อยู่นะคะ ไม่มีใครอยู่จริงๆ โอ้เบะอยู่ในห้องน้ำบ่ ไม่อยู่นะคะ ไม่รู้ย่าไปทางไหนเนาะ น่ากลัวจะไปเอาผือ ปู่ก็ไม่อยู่ปิดบ้านเงียบเลยนะคะ ป้าสาก็จะกลับเลยนะคะ เห็นแต่รถนะป้าออนก็ไม่อยู่เนาะ ป้าออนก็ออกน่าจะออกไปนานะคะ ย่าไปเอาผือบ่ ป้าสาก็จะตั้งไว้นี่นะคะ เดี๋ยวย่ามาย่าก็จะเห็นเองนะคะ โอ้คุณนะย่าปลูกดอกไม้นะคะ ดูสวนครัวนิดนึงนะคะ ใบต้นแมงลักนะคะ โอ้ย่าเพิ่งจะเอามาปลูกใหม่นะคะมันต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นผักแพรว ผักหอมแพรวนะคะ โอ้ อันนี้ต้น มะเขือย่านะคะ ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาผัก ไปไว้ก่อนเนาะ เผื่อลุงเสือจะ ทำอะไรกินนะคะ งามเนาะ นะ ผักแพรวนะคะ ตัวนี้ คนอีสานจะป่นใส่กบนะคะ ป่นใส่กบใส่ซุปหน่อไม้นะคะ มันจะหอม นี่นะคะ ไม่มีใครอยู่เลย นี่ผักแพรวนะคะ มะละกอ มะละกอไม่มีลูกนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าสาก็จะกลับเลยนะคะ นี่เดี๋ยวป้าสาจะมาเอาเม็ดนะคะ นี่ค่ะรอให้มันแก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะมาเอาเม็ดไปโรยนะคะ โอ้ย่าก็ปลูกดอกไม้นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลุงเสือป้าสา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ